วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับครับเกี่ยวกับในภาษาเกาหลีหมายความว่าอะไรนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่า หัวหน้าครับเกี่ยวกับของเนี่ยมันทำงานยังไงครับหรือว่า เกี่ยวกับงานที่ทำเมื่อวานนะครับหัวหน้าผมยังไม่ได้ตังค์หรือว่ายังไม่ได้เซ็นให้ผมเลยนะเซ็นชื่อ หรือว่าเกี่ยวกับร้านที่หัวหน้าเคยพูดถึงเมื่อวันนั้นนะครับผมอยากจะไปหรือถามเพื่อนนะครับ ฉันรู้เกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้เยอะเลยหรือว่าฉันรู้เกี่ยวกับเกมนี้เธอรู้หรือเปล่าหรือเกี่ยวกับการซื้อของออนไลน์รู้ไหมนะครับอันนี้เราพูดกันว่าเกี่ยวกับนะครับในภาษาเกาหลีก็ <coughs> มีการค่อนข้างใช้กัน เราก็ได้ใช้แหละเวลาเราพูดว่าเกี่ยวกับนะโอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับ คราวนี้เกี่ยวกับเราจะใช้รูปของไวยากรณ์ 에 대해서 นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ A นะครับ A แล้วก็ 대해서 นะครับ 에 대해서 นะครับแล้วจะมีการใช้ 에 대한 ด้วยซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบาย 에 대한 ด้านล่างนะครับผมเรามาดูกันก่อน 에 대해서 ใช้ยังไงนะใช้ต่อกับคำนามนะครับคำนามอย่างเช่นอันนี้บอกว่า우리가 오늘 숙제에 대해서 말하고 있어요 นะครับซึ่ง เอา우리เดี๋ยวอธิบายไปทีละส่วนนะครับ우리가ก็คือพวกเราเนี่ยฮะ오늘วันนี้นะ숙제เป็นการบ้านนะครับ숙제에 대해서นะครับเกี่ยวกับสิ่งนี้เองเกี่ยวกับนี่เกี่ยวกับด้านหน้านะมันเขาจะใช้ต่อกับคำนามหมายความว่าถ้าเราบอกว่า저에 대해서หมายความว่าเกี่ยวกับฉัน친구에 대해서เกี่ยวกับเพื่อน엄마에 대해서เกี่ยวกับคุณแม่อย่างเงี้ยซึ่งเวลาเราจะพูดคำว่าเกี่ยวกับมันอยู่ที่ว่าเราจะต่ออะไรแหละเช่น อย่างเช่นตัวนี้บอกว่า말하고 있어요นะครับ 말하고 있어요ก็คือ พูดนะครับแต่ว่าเขามีโกอิตะแปลว่ากำลังพูดเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับการบ้านนะครับวันนี้เนี่ย오늘 숙제ก็คือเดี๋ยว เริ่มจากนี้ก่อนนะพวกเราเนี่ยวันนี้เรากำลังคุยเกี่ยวกับกำลังคุยกันอยู่นะครับเกี่ยวกับการบ้านนะ저는นะครับ한국 문화에 대해서 많이 알아요นะครับ저는ก็คือเรานี่แหละฉันนี่แหละนะฮันกุกภาษาเกาหลีนะครับมุนฮวาเป็นเขาเรียกว่าวัฒนธรรมนะวัฒนธรรมเกาหลีนะแปลว่าอะไรครับ พอมี 에 대해서ปุ๊บอย่าลืมนะ저에 대해서เกี่ยวกับฉัน친구에 대해서เกี่ยวกับเพื่อนใช่ไหมครับ집에 대해서เกี่ยวกับบ้านนะ คราวนี้ฮันกุกมุนฮวาวัฒนธรรมเกาหลีก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมเกาหลี저는ฉันเนี่ยเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกาหลียังไงต่อครับ많이 알아요 많이แปลว่าอย่างเยอะแบบเยอะนะครับ알아요ก็คือรู้นะแปลว่ายังไงครับฉันเนี่ยรู้โอ้ลืมไม่เห็นต้องเลื่อนโทษ นะครับ โทษทีนะ저는 한국 문화에 대해서 많이 알아요ก็คือฉันรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมเกาหลีเยอะเลยโอเคคราวนี้มันจะมีการใช้ร่วมกับนีอึนด้วยนะใช้ร่วมเกี่ยวกับนีอึนเพื่อที่จะ ทำให้ คำเนี่ยมันเป็นคำเขาเรียกว่าเป็นคำคุณศัพท์เพื่ออธิบายนะครับอธิบายแล้วเราจะอธิบายกันยังไงนะแล้วเราจะใช้ยังไงมาดูนะครับอย่างเงี้ย한국문화에จะเห็นจากด้านบนนะจะเห็นจากด้านบนว่าตอนแรกใช่ไหมครับเราใช้대한 대해ถูกต้องไหม เนี่ย저는 한국 문화에 대해서 많이 알아요ฉันรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมเกาหลี เยอะเลยแล้วคราวนี้ตรงนี้จาก대한 대해เห็นไหม대해서ไม่เหมือนกัน ลองคิดตามนะครับคราวนี้เวลาเขาใช้กับนี่อื่นเนี่ยเขาจะมีการใช้เอาคำนามไว้ต่อกับด้านหลังนะครับก็คือ 에 대한 เสร็จปุ๊บแล้วมีคำนามนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้เนาะ บวก 명사 นะหรือว่าคำนามนะ명사คือคำนามนะครับถ้า동사คือคำกริยาอ่ะคราวนี้เวลาเขาบวกกับคำนามแล้วเกิดอะไรขึ้นมันมีความหมายว่าอย่างนี้นะครับ อย่างเช่น คำมันจะแปลอย่างนี้นะให้คำนามที่เกี่ยวกับอย่างนี้นะมันจะแปลว่าคำนามที่เกี่ยวกับนะครับซึ่งเราเอาคำนามอะไรใส่มันจะหมายความว่าคำนามเนี่ยที่เกี่ยวกับนะอย่างเช่นมาดูตัวนี้นะครับ한국문화에 대한 책หมายความว่าคำนาม책คำนี้แปลว่าหนังสือนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือที่เกี่ยวกับ문화จะได้ไหมครับวัฒนธรรมใช่ไหมครับแล้วก็한국เกาหลีใช่ไหมหนังสือที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมเกาหลี ส่วนถามว่าเฮ้ยแล้วมันจะต่อยังไงการต่อของนี้ก็คือว่าถ้าเราจะต่อไปด้านขวาเช่นเธอรู้เกี่ยวกับเธอรู้จักหนังสือที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมเกาหลีไหมหรือว่าเธอเห็นหนังสือที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมเกาหลีไหมนะ한국문화에 대한 책 봤어요หรือว่า대한 책 알아요ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจบไอ้ด้านหลังยังไงนะครับมาดูตรงนี้เห็นไหม너의 친구에 대한 소문นะ소문แปลว่าข่าวลือนะครับอันนี้ก็คือข่าวลือที่เกี่ยวกับอะไรครับ친구แปลว่าเพื่อนนะ너의เนี่ยแปลว่าของเธอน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 อ นาฉันนอเธอนะเช่นนะโนซารังเฮฉันรักเธออย่างเงี้ย너의 친구에 대한 소문ก็คือข่าวลือที่เกี่ยวกับเพื่อนของเธอ มันเป็นข่าวลือเลยวะ <laughs> นะคราวนี้수학에 대한 글นะ글ตรงนี้หมายถึงแบบข้อความหรือว่าบทความหรืออะไรนะก็คือแบบข้อความที่เกี่ยวกับ수학หมายถึง คณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์นะบางคนอาจจะไม่ชอบคณิตศาสตร์ใช่ไหม ข้าเกลียดคณิตศาสตร์นะมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนิดนึงนะครับที่แบบยาวๆสักหน่อยนะ คราวนี้เดินก่อนว่าเห็นไหม ดูตัวอย่างนะครับซึ่งเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะจะได้ประหยัดเวลาต่อไหม นะครับ한국음식에 대한 책을 읽었어요 อยากให้ฟังรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยว มาลองคิดตามนะครับว่ามันจะหมายความว่าไง หน้าจอซูมมากเกินไปสวัสดีครับผม สวัสดีครับเห็นแค่ช่วงกลางจอเหรอครับกลางจอ เห็นชัดหรือยัง เห็นชัดหรือยังครับผม ถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวพิมพ์บอกทีนะครับผม เห็นครบแล้วนะครับแป๊บนึงนะครับเห็นครบแล้ว พิมพ์1นะครับ เห็นไม่ครบพิมพ์2นะครับ เห็นชัดไหม แจ้งผมทีแล้วกันนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูนะครับตรงนี้เราบอกว่า한국음식에 대한 책을 읽었어요มาดูทีละอันนะครับ한국 음식หมายถึงอาหารนะครับถ้าเรา한국ก็คือเกาหลีถ้าเราใช้คำว่า태국ไทยก็คือ태국 음식ก็คืออาหารของไทยใช่ไหมครับ미국 음식อาหารของอเมริกาใช่ไหมครับ중국 음식อาหารของจีนนะครับ일본 음식ก็คืออาหารของญี่ปุ่นนะครับอันนี้ไล่ไปมันจะยาวหลายประเทศเนาะอยากให้เป็นอาหารของอะไรก็ใส่อาหารแล้วไอ้เนี่ยแล้วตามด้วย음식นะครับคราวนี้เขาบอกว่าเกี่ยวกับอาหารเกาหลีคืออะไรครับ책을 책ก็책หมายถึงหนังสือเช่นเคยนะครับแต่ว่าอึลตรงนี้นะเราเวลาอ่านอ่านว่า책을นะครับไม่ใช่อ่านว่าเช็คอึนหรือว่าเช็คกึลนะซึ่งมันจะโยงกันคราวนี้เขาถามว่า읽었어요อันนี้มาจาก읽다นะแปลว่าอ่านเขาถามว่าอ่านหรือยังอ่านอะไรครับได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับอาหารเกาหลีหรือยังอ่านไปแล้วหรือยัง เดี๋ยวอธิบายอีกรอบแล้วกันแบบย่อๆแล้วกันนะครับก็คือตัว 에 대한เนี่ยอันเดิมมันจะเป็น 대해서ใช่ไหมครับเราจะใช้ 에 대한บวกด้วยคำนามนะเวลาเราแปลเราจะแปลกันอย่างนี้ว่าคำนามที่เกี่ยวกับนะอย่างเช่น한국 문화에 대한 책 책หนังสือเพราะฉะนั้นมี 대한อยู่ด้านหน้าแสดงว่าคำนามนี้ก็คือหนังสือนี้หนังสือที่เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ด้านหน้าโอเคไหมหนังสือคำนามที่เกี่ยวกับแล้วก็สิ่งที่อยู่ก่อนโอเคไหม เกี่ยวกับ สิ่งที่อยู่ก่อน โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อตรงส่วนนี้กันให้มัน จบไปนะครับตรงนี้เรามาสังเกตเห็นแล้ว한국 음식에 대한 책을 읽었어요ก็คือได้อ่านหนังสือที่เกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ด้านหน้านี่ก็คือ한국 음식นะครับก็คืออาหารเกาหลีใช่ไหมคราวนี้คิมจิซูชิเอ 대한 소문은 들었어요นะใครไม่ได้ตามข่าวนะตรงนี้กำลังดังนะคิมจีซูนะ ไม่รู้ว่าชื่อเขียนนี่แบบจีซูเห็นไทยเขียนนะก็เขามีข่าวอยู่นะใครอยากรู้ก็ลองไปตามดูนะครับ โอเคนะครับ เขาถามว่า들었어요ก็คือได้ยินหรือเปล่าได้ยินอะไรครับ소문ข่าวลือเกี่ยวกับคุณคนเนี้ยนะครับแล้วก็คงจูก็หมายถึงแบบ เขาเรียกอะไรมีพระราชาแล้วก็พระราชินีมีองค์ชายแล้วก็องค์หญิงองค์หญิง공주에 대한 이야기를 말하고 싶어요ก็อยากจะพูดเกี่ยวกับ นี่ก็คือคำว่าแบบว่าคุยนะครับคุยพูดคุยมีบทสนทนาเกี่ยวกับพูดคุยเกี่ยวกับ องค์หญิงนั่นเองครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นการใช้ 에 대해서นะครับหรือว่า 에 대한เนาะก็ในข้อสอบเนี่ยเราจะเจอกันอย่างนี้ก็จะได้รู้ว่าอ๋อ มันอย่างนี้นั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็สำหรับใครที่ ดูอยู่ก็ ฝากนิดนึงนะครับ สมัครสมาชิกเนาะสำหรับสมาชิกเนาะเนี่ยมันก็จะมีแบบสิทธิพิเศษต่างๆมากมายนะครับมี3ระดับนะครับซึ่งก็ค่อนข้างถูกมากเลยนะครับก็ลองดูรายละเอียดในเพจได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชมเนื้อหา Exclusive พิเศษซึ่งลงให้เฉพาะสมาชิกนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับเคล็ดลับแก้หาศัพท์ไม่เป็น วิธีหาศัพท์ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนจะเอามายังไงที่เนี่ยศัพท์นี้ไม่รู้เลยอยากจะหายังไงนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคือรอมไทยเมชิกันตัวมานายโยอันยองสวัสดีครับ